เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย หนาว หนาวหนาวหนาวมื้อนี้หนาวหลาย อันกับเพิ่งใส่บาตรแล้วเมื่อกี้นี้นะครับผม แล้วจะมีคลิปใส่บาตรให้เบิ่งจัก สองนาทีเนาะ เราก็จะถ่ายไว้แล้วครับ ว่าหันมีพามาบิณฑบาตเราก็ได้ใส่ใส่บาตร หน้าบ้านครับ หนาว หนาวมากเลยมื้อนี้ครับผม ขาสั่นนะครับผม หนาวกันบ่ครับ เริ่มหนาวแบบมากๆแล้วครับผม จากที่เบิ่งข่าวโควิดเนาะก็ กลับมาใส่แมสกันได้แล้วครับ เพื่อ ป้องกันไว้ก่อนเนาะเราต้องป้องกันเจ้าของไว้ก่อนนะครับ ด้วยความเป็นห่วง จากทางช่องเนาะ ผู้ใดที่อยู่ใกล้พื้นที่เสี่ยงก็ระวังครับ ป้องกันใส่แมสไว้อีกครับครั้งหนึ่งจากที่ ห่างหายกันมาเนาะ ข่าวหนาย่านโควิดสิบเก้า โอ้ยค่อยหนาว หนาวครับหนาวหลายต้องใส่ถุงเท้าพุ่นละเนาะหนาว มาอัดให้ ที่เดิม กับต้นบักชมพู่ กับใบหลายเริ่มจะมีหน่วยเริ่มจะได้กินหน่วยแล้ว แต่หัก ต้นมันมี หน่วยมันแป๊บเดียวมันก็จะเป็นหนอน มันจะเน่ามันบ่ ค่อยเท่าใดดอกครับชมพู่ต้นนี้ มา มาเว้าถึง ฮานอยกันจักหน่อยครับ ฮานอยพิเศษ ออก สองเก้าสอง ถ้าผู้ใดได้ชมคลิป ก็จะบอกว่าอย่าลืมกลับ เฮาให้ตัวแดงคือสองหกเนาะ สองหกคือตัวแดงเฮา แต่ว่ามันก็อย่าลืมกลับสองเก้าน้ำเด้อสองเก้าเก้าสองอย่าลืม ถ้าผู้ใดได้ฟังนะครับผมเนาะได้ฟังคลิปว่าได้ย้ำไว้อยู่ครับข้อนี้ ก็มาอีหลีเนาะมาอีหลีครับสองเก้าเก้าสองครับ ถ้าผู้ใดตามกลับกับเขาอยู่ครับผมเนาะ เฮาให้กันไว้อยู่ ส่วนลางออกสามสี่ เฮาคิดว่าเจ็ดสี่จะมาเนาะมาสามสี่แทน ก็ ถ้าแม่นอันแนวทางของเฮาเขาตั้งแต่ฮานอยแรกแล้วก็ หยุด เฮาเคยบอกไว้แล้วว่าให้หยุดนะครับเนาะ หยุดพ่อเอาไว้ก่อนประมาณนี้ครับ ส่วนฮานอยปกติ บอกเขาเลยครับ หนึ่งแปดแปด ล่างออกเจ็ดหก ล่างออกหยังล่างออกสามแปดครับ บ่มาเนาะหลุดไปครับ มื้อวานนี้เฮาให้เด่นสองกับหก วี ไอ พี ห้าหนึ่งสาม ล่างออกเจ็ดหก เจ็ดหกอ่ะ บ่เข้าเนาะตัวเจาะบ่มี นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าให้หยุดเนาะ เฮาก็บ่สามารถรู้ว่ามันจะมาอีกบ่เฮาต้องหยุดให้เป็นเด้อครับ มื้อนี้ มื้อนี้มียี่กี ยี่กีบวกล่าหุ้น ล่าหุ้นถ้ามันเข้าถ้าบ่เข้าก็ต้องตามเนาะ แนวทางของเฮา ถ้าเข้าแล้วก็หยุด ประมาณนี้เด้อครับแนวทางยี่ล่าหุ้น ยี่กีก็คือกันครับถ้าเข้าแล้วก็หยุดยี่กีก็มีต้อง แปดสิบแปดรอบยี่กีออกทุกสิบห้านาทีส่วนล่าหุ้น มีเริ่มตั้งแต่เนเคอิจีน แล้วก็ไทยบ่ายไทยเที่ยงไปเรื่อยๆนะครับหุ้น จีนไต้หวันเกาหลีห้างเซ็งประมาณนั้นนะครับหุ้น มาครับ ล่าหุ้นบวกยี่กีก็ประจำงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดวันจันทร์นี่ครับวันจันทร์มีหวยลาวนำด้วยครับ สองกับสี่ ล่าหุ้นยี่กีสองกับสี่จัดไปครับวิ่งลูด มักตัวใดก็จัดไปครับหรือว่าลูดสองตัวกับล่างชอบล่างก็ลูดล่างชอบบนก็ลูดบน ถ้ามันมาแล้วก็หยุด ประมาณนี้นะครับแนวทางเนาะ หรือจะวิ่งบนลูดล่างวิ่งล่างลูดบนประมาณนี้แล้วครับอัน อันนี้ก็ บ่ได้เล่นก็บ่ได้เก่งปานไหนแต่มีแต่อันคำนวณให้ซื่อๆนะครับผมสองกับสี่ ยี่กีเด้อครับพี่น้อง หนาว มา มื้อนี้ครับ ฮานอยวันนี้ครับ ประจำงวดวันจันทร์ ที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม ลาวบวกฮานอย ถ้าเข้าฮานอยแล้วก็หยุดเนาะ หยุด ประมาณนี้ครับเพื่อความหวังดีเนาะเฮาก็อยากให้เขา นี่ ไอหนาวออกจากปากเลยแต่ว่าบ่เห็นหรอกครับ เว้าไปมันเหมือนกับไอออก ก็เลย แสงแดดกำเริ่มกำลังเริ่มมาซอยแล้ว ความหนาวเฮามาครับ ตัวเด่นเฮามื้อนี้ลาว ฮานอย คำนวณได้สี่ สี่กับห้า คำนวณได้สี่กับห้าเด้อครับ สี่กับห้าตัวแดงตัวแดงตัวเน้น สี่หก สี่เจ็ด ตัวเน้นเนาะตัวแดงสี่หกกับสี่เจ็ด สี่จับคู่มากก็จะมีสี่หนึ่ง สี่ห้า ตัวกันครับ แปดเจ็ด แปดเก้า เอาอีกรอบครับทวน สี่หกสี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่ห้า แปดเจ็ด แปดเก้า จัดไปครับถ้ายังมักแนวทางทั้งช่องเฮา จัดไปครับ กำลังใจกดไลค์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะ ครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่การติดตามขอบคุณทุก การรับชม ขอบคุณหลายๆครับผม มา ต่อไปเลยครับ เด่นสี่กับห้า ต่อมาครับห้าครับ ห้าจับคู่มากก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ตกกันครับ สองหก ขอตามตัวกันอีกตัวหนึ่งคือหนึ่งศูนย์ ซึ่งเขาตามมา สามมือสี่มือแล้วครับ ขอตามอีกมือหนึ่งครับ ห้าสองห้าสามห้าเจ็ด ตัวกันสองหก หนึ่งศูนย์ นี่แหละครับผม จัดไปเด้อครับผู้ใดยังมักแนวทางเป็นเพียงแนวทางเลือกอีกทางช่องหนึ่งจากการคำนวณ อีกทางช่องหนึ่งครับ กะถ้ายังมักกันอยู่กะ กำลังใจนะครับผมกำลังใจ เลขก็ต้องมีเขามีหลุด อย่าตามหลายอาจารย์ครับ ถ้าเฮาเชื่อมั่นคือว่าอาจารย์ใดที่ว่าเฮาเชื่อมั่นกะ ถึงจะหลุดก็คงจะหลุดบ่ได้หลายงวดเนาะเฮาต้องกลับเข้ามาอีกคือเก่าเฮาต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธา ใน ประมาณนั้นครับแบบประมาณว่า ถ้าบ่เข้าแล้วก็ถอดใจถอดใจก็ต้องเฮาต้องเบิ่งว่าอัน จากการคำนวณมาแล้วเขาเข้าบ่อยๆประมาณนี้นะมันก็เด้อครับผมมาจับสามตัวครับ เจ็ดสี่หก ห้าสี่หก หนึ่งสี่เจ็ด อีกตัวหนึ่งครับ แปด สี่ เจ็ด แมว มา ได้จบการคำนวณไว้เท่านี้ครับ ได้จากลากันไปแล้วนะครับผม กับคลิปนี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุข เฮงๆรวยๆ อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมถ้าลงคลิปไปแล้วก็ ก็จะได้แจ้งเตือนว่าอันเฮาลงคลิปไปแล้วด้วยครับผม หนาวอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม ก็ มาลงให้เป็นแนวทางคือเก่า สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงๆมาท้องมาเร็วมามานี่มา มา มา มาเร็วๆ ไปไหนมาวะ คนเก่งไปไหนมาวะ คนเก่งเฮ้อพุ่นน่ะมันขี้ดื้อเด้อครับมันขี้ดื้อไหลมันหนาวไหมลูกฮะมันหนาวไหมมันเป็นยังไงเนี่ยมันหนาวไหมลูก อยู่เฉยๆ หนาว หายเบิ่ง อยู่กับแมวหึอยู่กับหมากับแมวนี่แหละครับแม่นบ่หึ หึ หึ ไปแล้วครับผม เอา แมวมาฝากมันก็หนาวมันก็หนาวคือกันนะเนาะมันบ่ได้ใส่เสื้อแห้งหนาวเลยล่ะเอานั่งลง นั่งลงเลยดี นั่งลงตรงนี้แหละมันหนาว มันคืออุ่นกว่าคนแท้ คนห่มผ้า เดี๋ยวนี้หืม นั่งลง มันหนาวนั่งลงลูก